ไป แต่งกับควายยิ่งสุชาดา ทีนี้การนี้ไปแต่งงานเพราะมีมาเลยหรือข้าวอ้อดีครับว่าหรือข้าวอ้อป่าได้ดี
ก็แล้วแต่เหนื่อย
อ้าวไม่ใช่ก็รอขึ้นกวน ข้าวอ้อแต่งงานนั้น
มันแต่งงาน
ครับ
เกิดวันไรน้อง
ผมเกิดวันอังคารครับ
วันคาร
ครับ
คนเกิดวันคารโบราณว่าแย่หนักทำงานไม่ได้พักเหนื่อยหนักหนา เกิดวันคารสู้ชีวิตวิกฤตชีวิตมันไม่เป็นชีวาเกิดวันคารอนาถาทุกยากลำบากกาย คนเกิดวันคารไม่ดีน้อง เกิดวันจันทร์นะน้อง
แน่เป็นเรื่อง หัวผมเกิดวันคารแล้ว
ตายหูเงินนะเกิดวันจันทร์ว่า ตกลงเกิดวันไรหรอ
วันคารครับ
ไม่เปลี่ยนนะ
เดี๋ยวหม้อได้เดี๋ยวเปลี่ยนวันก็ละ
เกิดวันคารปีไรหรอ
ปีมาโรงครับ
ปีมาโรง
ครับ
ชวดฉลูขานโตโรงสิงช้างลีโอไฮเนเก้น
นับไม่ได้สักลังเนี่ย
คนเกิดปีมารุ่งวันอังคารเป็นคนที่ไม่ขี้คลานตะขยันนะ
ครับ
โรคภัยไข้เจ็บเนี่ยไม่ทำไมใครเลย ถูกไหมหรอ
โตกันเนี่ย
แม่นเยอะ
ครับครับครับ
คนเราเกิดมาไม่แน่นอนน้องวาสนาไม่เท่ากัน เกิดปีมารุ่งวันอังคารเกิดเดือนไรแล้วน้อง
เกิดเดือนไหนครับ
เดือนไรวะ
เดือนไหน
เดือนอาย เดือนอาย คนดื้อหลางเดือนอาย
แต่หม้อได้ไม่รู้จักเดือนอายนะ
เดือนอาย นี่มันเป็นเดือนหลางเดือนอาย มึงบอกให้ชัดแต่มึงเกิดมกราเกิดกุมภาหรือว่ามีนา
พอใกล้ได้แล้วครับ
ปีร้อย
แต่แรกมีหน้าเนี่ยแต่พอใกล้แล้ว
กูแรงมีนาคม
หน้าปอผมนี่คมเพิ่งเจอต่อแต่ปอใกล้นี่ ถ้าปอไม่ใกล้ให้คมไม่จะได้มีหน้า
เฮ้ยร้อยลงหันโอบาแล้วมัน
เดี๋ยวได้บาได้ตื่นแล้วกูบากันเลยก็ตุ้นกูแล้ว
แล้วมึงเกิดเดือนร้อยลง
ว่าเดือนไหนล่ะ
เดือนอาย เพิ่นปลื้นหลางเดือนอาย คุณแล่หม้อมาจังมอนพบเคยคือเดือนอาย เดือนอาย อ๋อ
ไอ้ไรเหมือนวัวอยู่เนี่ยนะ
ว่าคุณนึกออกแล้ว คุณนึกออกแล้วน้องนึกออกแล้ว มึงเคยอะไรนั่งหลังปลาบูทองไหมหรอ
ใช่
ตึงอีเอ้ยหนังเอกมันเกิดเดือนไรอ่ะ
เดือน 7
ที่ตึงอีไอนี่มันน้องตีเอ้ยใช่ไหม เพราะมันอ่อนวัยเอ้ย2 เดือนหรอ ถ้ากับเดือนไอนี่เดือน 5นะเพราะว่าอีเอ้ยมันเดือน 7เพราะอีไอมันอ่อนวัยเอ้ย2 เดือนแต่กับเดือนไอนี่เดือน 5ถูกไหมหรอ ถูกไหมอ่ะ
ให้ไรวะ
ทุกไม้เราเดินนายนี่แหละนะ
ไอ้ไร ตำราน้อย
ปลาบูทองนั่น
ปลาบูตองน้อย
ให้ปลาบูทองในข้าวอยู่ในอ้อยสั่งนั่น ที่ได้กับปลาพ่อยมานี่กันก็อยาก
ให้ดาวประทุก
นั่นแหละ ที่ว่าไปขี้ควายในบางราจันนั่นก็อยาก
ไอ้คราวเลย
มัน จะรูปเหลืองเลยอ่ะ
ปินาดง ปลาเดี๋ยวบายชาติเห็นไหมมวยไว้จำเลยกูกัน กูอันนี้ไต้หม้อนี้ ในทะเลอยู่แต่น้อยอย่างนี้
เล่นน้ำล่วง
เห็นเพื่อน
กูเล่นได้เพลงนี่ก็ไปเล่นวาวกูเล่นรู้ว่าวาวนี้ขึ้นวาวนี้ลง
ผมชักจิต
ทำจะทำไรหมดเลยอัน เกิด